ใช่แต่เวลาเล่นมึงก็ต้องพูดไหม ด่านดีๆแบบนี้มาอีกแล้ว ไหนเพื่อนอยู่ตรงไหน เจอมึงละ
ไหนมึงอะ
ข้างหลัง เพื่อนปั่นข้างบนนี้เราไปปั่นที่อื่นดีกว่า
ไม่ได้เอาหมอเครื่องมาเลย
ตามกูมามีเครื่อง อีเล็ก
โอ๊ย
<laughs>
เอ้ยกู
เฮ้ยเขาชุดไม่ค่อยเยอะชุดไม่ค่อยเยอะอาจจะไม่โหดก็ได้เพื่อนเล็ก
ตามอยู่ยังตามอยู่
พับเลย
อ้าว โอ้โหไอ้ห่าเออ กูก็ว่ากูยืนข้างในไม้แล้วนะ
มันกลายเป็นเพื่อนเล็กเหรอ
โอ้ยใจตะตีพลาดได้ เขาหาไปไม่เจอ
โอ้ยหันหน้าเข้ากำแพง
เล็กล้มไวจัง เพื่อนไกลช่วยอยู่เปล่า
ช่วยเลยกูช่วยเลย คนอื่นจะได้ปั่นไฟได้กูช่วยเลย
อย่าโกรธฉันไว้เลย
มันทุบหัวหัวแบะนะเพื่อนเล็กมันไล่ใครอยู่วะ
บอก
บอก
แล้วมันหายไปไหนวะ
อยู่มามามาอีเล็กมา
โอ้กูทำไงกูทำไง
โอ้เขาไม่ตีกูเลย
เออ
ไปเพื่อนจุก
เอามาทางไหนวะ
เขามาข้างหลังเขามาเขาเหมือนกูเห็นเขาอยู่ข้างนี้ว่ะ
หลังกูไงอีห่า
เออลมก็ลมโล่งๆ
อย่า
ล้มอีกแล้วว่าทองล้มแล้ว
โอ้ยอีห่า
ไปสาไปสา
เพื่อนเล็กเพื่อนเล็กทำดีว่ะกว่าเพื่อนไกล
พี่กาเขาตามกูรัวๆเลยเพื่อนทำยังไงดี
<laughs>
ล้มแล้ว
โล่งๆโอ้โหไม่โล่งเลยว่ะรอบนี้
ตาย
โอ้ย อีฟิล์มมึงพามาทำไมอ่ะ
<laughs> เพื่อนเพื่อนกดผิดเพื่อนจะกดเลขสอง เพื่อนดึงผีมาให้แล้วว่ะ
ไม่ไปแล้ว
โอ้ไม้นี่เล่นไปแล้วเหรอ มึงเล่นไม้นี้ไปแล้วเหรอ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
เออเขาอุ้มกูอีฟิลมาดึงอีฟิลมาดึงอีเล็กขึ้น
แค่หมายแรกที่กูทำ ไอ้มันฟิลวิ่ง อยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้
มึงไปหาที่ฮิวไปหาที่ฮิว
เพื่อนเพื่อนเล็กรอดเห็นว่ะ
หยุดวิ่งหยุดวิ่งแล้วเดินเดินไปฮิวอย่าอย่าวิ่งเขาจะเห็นรอยเท้า
อยู่กู
ลงอยู่ใจเย็น
มา
โอ้ ไปแล้ว
อีห่าเอ้ย
ปวดไปก่อนดิฟิวปวดไว้โถบางทีจะปวดให้ปวดก็ไม่ปวดที่ไม่ต้องการจะให้มาปวดก็อยากจะมาปวดอีดอก
ทำยังไงอ่ะปวดยังไงมันบ่ไล่มันมันวิ่งสองแก๊กแล้วมันก็ไปเลย เพราะมันเป็นผีล่องหนนี่ตัวเนี้ย
คือมึงหาเครื่องปั่นไฟปั่นไฟไป
อ้ว
เขาอยู่แถวนี้ปะเนี่ย
หากูแล้ว
เมื่อกี้ฮิวกันอยู่เพื่อนเล็กฮิวอยู่ เป้งระฆังตีหัว เครื่องปั่นไฟอยู่ใส่วะ
ไกลมาไกลมา
ทางไหนอะ
ข้างซ้ายกูเมื่อกี้ ไกลหลังกู
นี่นี่มันมันมันไล่เพื่อนเล็กมันไล่เพื่อนเล็ก
แมสแมสแมสไกลหลังกูอีก
โอ้โห
ทุบเพื่อนเล็กแล้ว
แล้ว ไอ้ห่าเอ้ย อ๊บปุ๊บ
คือกินความหวังเหรอ
ตา
ฟิลฟิลต้องหาโทเทมไฟ
กูมีโทรศัพท์
หาอยู่
โอ้ยมึงเขาวิ่งไวมาก
ไม่ใช่เครื่องปั่นไฟ หมายถึงโทเทมหมายถึงโทเทม
วิ่งไวมาก
หาอะไรโทเทม
โอ้
ปั่นเถอะเพื่อนเล็กตายแล้ว
เข้าไม้อีเลยค่ะเข้าไม้
อะไรคือโทเทม
ไหน
โอ้ ไม่ได้อะตายไปซะมึงอะ
<laughs>
แล้วกูต้องจูงทางที่มีกลืนกินความหวังเนี่ยนะ มันไม่มาหากู หาโทเทมหาโทเทม
โอ้มันอยู่กับฟิวมันอยู่กับฟิวมันเก่งแล้วเพื่อนเออโอ้ ไม่อยากเล่นกับตัวนี้นะหามันบ่เจอน่ะ
<laughs> เจอแล้ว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  โหแขวนใกล้จังวะ
มันวินวอล์กแล้วมันวินวอล์กแล้วมันไปหาเพื่อน
มันเจอกูอ่ะ
ใกล้ๆอ่ะมันไปหาตัวใกล้ๆเพื่อนไกลเหรอ
แกะไม่ได้กูแกะไม่ได้
ไล่เพื่อนไกลอยู่อ่ะ
เล่นไม่ได้อ่ะ มีโทเทมไฟเล่นไม่ได้เลย
เพื่อนวิ่งหายเดี๋ยวเพื่อนไม่รู้ว่ามึงเจอแล้วอีดอก
มึงโทรไปบอกเขาหน่อย หรือบอกเขาว่าไม่ต้องมาช่วยกูก็ได้
มันวิ่งอยู่เนี่ยมันวิ่งมันล่องหนอยู่แถวเนี้ย
ก็โทเทมไฟมันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยหลังแมสเนี่ย
แล้วเอาไปทำอะไรได้โทเทมไฟ
ก็ตีมึงทีเดียวล้มนี่ไง รับไปเพื่อนทีนึง
ส่งฟ้องส่งฟ้อง
ไม่ต้องช่วยกูได้ไหม กูไม่อยากเล่นแล้วอะ
เขาตามไปแล้ว
ต้องช่วยกันดิเราทีมเดียวกันอ่ะ มันมาแล้วมันมาแล้ว
ตามกู
มันตามเพื่อนไกลเหรอ
ใช่ใช่ กูเปยับยับแล้วตอนเนี้ย
ไปดีกว่าหาโทเทมไฟเร็วโทเทมไฟ
โทเทมไฟอยู่ตรงนั้นแหละตรงที่แขวนเมื่อกี้
เอาไปทำอะไรอ่ะ
มันก็ตีทีเดียวล้มไง พูดอยู่โอ
อยู่ไอ้แมสหินนะอีฟิลตรงไหนวะหน้ามึงปะ
้
หินอะหินอะหินหินหินดูตรงหินดิ
ไหนเพื่อน นี่เหรอ
กูตบเลย
เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยกดกดกด
บอดด้วย
เออไปไปหาที่แอบมันมา ฟิวเพื่อนอยู่หลังมึง หันหน้าหนีด้วยอีดอก
แล้วมัน
เออ
แล้วเมื่อกี้เราทำลายแล้วก็คือมันไม่ล้มแล้วใช่ปะ
โดนทีเดียวอ่ะไม่ล้ม
ล้มแต่ไม่ได้ทีเดียวล้มอะ
แต่สุดท้ายก็ล้มอยู่ดีนะ กูว่าทรงเนี้ยกูอะ
เขาอยู่กับฟิว
เอ้ยมันอยู่กับฟิวเป่ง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 บักหำไปดีกว่า ไปดีกว่าเป่งเป่ง
ตามอีฟิวอยู่ตอนเนี้ย
เขาไปไหนแล้ววะ
ไม่เห็นแล้ววะ
คุณวอล์ก ฮบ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 
ฟิวหลบอะไรวะ เขาตามมันเหรอ
ไม่รู้
ฮบเอาบักหำ
กูเติมไฟฉายก่อน <laughs> ไฟฉายหมดแล้วเติมไฟฉายก่อน quest ส่องไฟฉายสิบทีกูก็เอาให้เกมเดียวครบไปเลย
มันไล่เพื่อนอยู่มันไล่เพื่อนอยู่
เขาก็เล่นเป็นอยู่นะอีดอกเขาแบบ
เพื่อนเหรอเพื่อนหรือผี
ผีห่า
<laughs> แสดงว่าคนเล่นไม่เป็นอะดิคนตายเพื่อนช่วงแรก
<laughs>
ๆมาฮิวดิมาฮิวดิเพื่อนไกด์หยุดดิ
ตามมาก่อนมาก่อนตรงนั้นมันอันตราย
อันตรายมันนู้นมันอยู่สุดมุมนู่น
ไม่ตามเพื่อนแล้วนะ
เห็นไหมล่ะ อ้าวเพื่อนอยู่นี่เหรอ
หยุดหยุด เพื่อนไกด์ก็มีเสื้อทีมใส่เหรอ
เพื่อนอะไรนะ
เสื้อทีม อ๋ออ๋ออ๋อ
ไกด์ผีมาหลัง
เอามันเอามา
ว้าย
เพื่อน
มันเอามาไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้สัส
โอ้ยเดียวล้มเหรอ อ๋อเพื่อนเจ็บอยู่เปล่าวะ โอ้ยฟิลมาอยู่อะไรตรงนี้ห่า
เอาล่อไงล่อเป็นตัวล่อจะได้ตายเร็วๆไง เออ
เออ จบละ ชีวิต
<laughs>
จะได้ตายเร็วๆไง
ฟิลเพื่อนได้ไกด์
เป็นไกด์ชุบเพื่อนเดี๋ยว ไอ้ฝึกบูชายันสองคนไปด้วยเลย
เออ
เดี๋ยวทั้งสี่คนนี้ก็จะถูกบูชายันแล้ว
เพื่อนเพื่อนเหมือนยอดทำต้นตีนอะไรหรอ
กาวเราเว้ยทีเดียว
มันเคาะระฆังแล้วเพื่อนไกด์มันเคาะระฆังแล้ว มันอยู่ไหน
<laughs>
มันอยู่ไหน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเหรอผีอยู่กับเพื่อน
มันบ่เห็นมันบ่เห็น
ถึงแล้วเพื่อนวิ่งไป อุ้ย <laughs> แหม่ ใครไม่เห็นมึงก็เปิดตู
<laughs> โจ เออมัน
เออมาเดสลัดยังไงกูก็แพ้อยู่ละกูก็ต้องขอเต็มที่สักหน่อย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยสะกดเดิน แล้วเควกูก็ไม่เสร็จไง
เพื่อนส่องโดนหน้ามันเลย
ว้า
โอ้ยจะเสร็จ quest อยู่แล้ว
เออเออมันกวนตีนเนาะ
หืมอยากมี perk เตะไม้ไปไอ้สัตว์โดนกูแล้วน่ะ
ถ้าเรากดครบได้อะไร
ตัวอะไรครบวะ
ไอ้เหี้ยแบบเต้นเต้นตอนมันยกอ่ะ เราก็จะหนีมันได้เหรอ
ใช่ก็หลุดออกมา ไอ้เฮียเล็กมาหรือยังเริ่มแล้ว โอ้โหอีเล็กโดนก่อนแน่นอนทรงนี้
มาแล้วเพื่อนไกด์เธอกลัวอะไรเหรอ
เร็ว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 ลีเจียนลีเจียน ดี
แอบจับแอบจ้วงกูไปละมั้ง
ยางเมื่อกี้มันมันวิ่งมาทางกูแต่มันหากูไม่เจอ
อีห่าละมือกูไม่ได้ถืออะไรมาเลยเนี่ยไฟฉายกูหมดไปแล้ว
กูก็ไม่ได้ถือมาเหมือนกัน
หึไม่หัวใจเต้นวะอยู่ตรงไหนวะเขาเจอมึงเหรอ
ไม่เขาเจอเพื่อน ไม่ได้เขาอยู่กับเพื่อนใกล้ๆอ่ะเนี่ยเขาแทงเปิดแมปละ เจอกูนี่ของจริงนะ
เปิดอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
กู
เออโดนก่อนโดนก่อนดีโดนก่อนดีเพื่อน
เออ
<laughs> อีนั่นล้ม
ฮิวตัวเองก่อนโอ้ยทำไมเขาเดินมาทางกูล่ะ
อะไรมันฮิวไม่ได้มึงดูดินะไอ้ควาย
อะไรอะ
อีห่านี่เขามาย่อๆบอกให้กูฮิวให้ไอสัตว์ฮิวไม่ได้
เขาเหมือนจะไปทางพวกมึงเลยปะ
มาทางกูมาทางกู
เจอเพื่อนก่อน
เจอกูเจอกูอ้าว
เอา
มันฮิวมาได้สาวออกเกมเลย
วอดเดอะ
ฮิวเพื่อนได้แต่เราฮิวกันไม่ได้
เพื่อนไม่ฮิวว่ะ
ต้องฮิวหรอกเจอกูเจอกูอีกแล้ว
วิ่งตามอีนั่นว่ะ
อืม
<laughs> บอทวิ่งมาว่า
เลือก เลือกเลือกจะไปช่วยบอททีดอก
มาทางไหนสักทางลงมันเห็นแป๊บเดียวเองวะ
มันวิ่งออกมาจากไอ้นี่แล้วไง อยู่แมทเทพอ้าวไม่ไล่กูไล่บอท
ไล่กูเองอะ
อ๋อกูไปช่วยเพื่อนก็ได้นี่นะ
ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
แมงมุมอีกปะเนี่ย
ไปทางพวกมึง เจอใครวะคนแรกอะ ใครนั่งอยู่อะ
เจอกูเจอกู อ้าว หาไอ้นั่นจนเจอเลยเหรอ
เขาหามึงวะ <laughs> แทงหาบอทอีห่าเอ้ย
เออ โอ้โหบอดกูตบตบไม้ยับเลย
เฮ้ยเลี้ยวว่ะเลี้ยวว่ะเลี้ยวว่ะ
อ้าวเฮียดีอย่างเงี้ย
มึงก็เข้าเฟสสองอ่ะเพื่อน
กูจะช่วยมึงยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิกูลองโดดสักรอบก่อนละกันก่อนเข้าเฟส
ไม่มีไม้ด้วยนะโซนเนี้ย กูรู้แบบขอบแมปก็ไม่มีใครไปช่วยมึงอยู่ดี
บอทมาวะอีดอก ถ้าบอทล้มกูปล่อยเลยอะ
เดินกลับไปหานะพุ่งไปหาเลยนะ
เจอบอทเจอบอท เจอบอท
โอ้ยบอดกูใช้ไม้บ้านเล็กแน่ๆทรงนี้ เครื่องกลางแมปเลยเพื่อน
รู้ป่ะว่าอีนั่นเป็นบอทอะ
ถ้าจะรู้ จุกๆก่อน ไม่ไล่กู
ตีเครื่องตีเครื่องเจอกูเหรอ
<laughs> เห็นด้วยเหรอคะเนี่ย
ไอ้ห่าเออมันตีเครื่องแล้วมันเห็นเหรอวะ
ไม่รู้เหรอ มาหากูมาหากู
ไอ้ห่าเอ้ยเราไม่มีแบบว่าเพื่อนปั่นเครื่องไหนวะอีห่าจิวฮิวกูดิปั่นกับบอทแม่งเลยกูอีสัตว์ไม่ใช่บอทนี่หว่าอีจิวไม่มีอะดรีนาลีนด้วยอะ
อ้าวอ้ามึงเปิดประตูไหนอะเปิดเปิดเปิดเลยป่ะ
เออ ประตูไกลประตูตรงข้ามบอทเห็นปะที่มันมีรถเยอะๆที่มีรถรถเหมือนรถนักเรียนล้างอะอีไกล
อ่าอ่าอ่านึกออกละเปิดเลยปล่อยบอทตายได้ไม่เป็นไรช่างมัน
ผีอยู่ไหนวะ
ผีอยู่แถวบอทอ่ะเมื่อกี้เดินไปตรงบอทอ่ะ
มึงอยู่ไหนเหรอตอนเนี้ย
อยู่หลังมึง
หิวกูแดก
ฮะมึงอยู่ๆบอทก็เลือดเต็ม
คืออะไรอะออกเลยปะ
เขาไม่เอ้าเขามาว่ะ
อ่ะเขามาเขามาบังให้เพื่อนโดนตีปะเนี่ยตรงเนี้ย
อะไรกู โฟร์ พี